ฝันไป คงทำได้ทุกอย่าง
คุณเมย์อยู่ไหนนะไม่ออกมาสักที ไม่รู้คุณเมย์จะแอบอยู่ในใจของจอนหรือเปล่า คุณเมย์ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
แกนี่ไอ้โรคจิตไม่เข็ดเลยแอบมาอีกแล้วไอ้โรคจิตน้อย คุณช่วยจับไอ้โรคจิตหน่อยชอบดูผู้หญิงแก้ผ้าไอ้เนี่ย
ไอ้คนเดิมนี่จับได้แล้ว
ใช่
ไปเลย
ไม่ใช่
เข็ดเลยเนี่ย
ส่งตำรวจไปเลย
เดี๋ยวผมจัดการเอง
เอาเลยค่ะ
ช่วยหน่อย
หรือว่าเราโรคจิตจริง
หมายความว่า สาวจะอดร้องเพลงแล้วเหรอคะ
ไม่ใช่อย่างนั้นหนูกลับไปเรียนร้องเพลงเพิ่มเติมมาเนี่ยหรือไม่ก็หาใครสักคนหนึ่ง มาเป็นแรงบันดาลใจให้หนู
ดีเจจอนคนไหน ก็ใช่อะสิ
หัวอกกลับน้อง2 เดือนแล้ว2 เดือนแล้ว
อาภาพรนครสวรรค์จะสอนสาวร้องเพลง